สวัสดีค่ะ ดิฉันนายแพทย์สุภาพร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 15 ปี วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง และชะลอวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูอ่อนกว่าวัยมาก ในขณะที่บางคนดูแก่กว่าอายุจริง คำตอบที่น่าประหลาดใจก็คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับยีนส์หรือโชคชะตาอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี เมื่อเดือนที่แล้ว ดิฉันได้พบกับคุณลุงสมชาย วัย 65 ปี ที่มาพบด้วยอาการอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ และรู้สึกว่าร่างกายเสื่อมถอยเร็วกว่าที่ควร เขาบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนแก่ลง 10 ปี ในเวลาแค่ 2 ปี แต่หลังจากที่ได้นำ 5 เคล็ดลับที่จะแบ่งปันนี้ไปปฏิบัติเพียง 3 เดือน คุณลุงกลับมาหาดิฉันด้วยรอยยิ้มและพลังชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากการศึกษาล่าสุดทางด้านชีววิทยาของความชรา พบว่ากระบวนการชราภาพสามารถชะลอได้ด้วยการดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในด้านโภชนาการ การออกกำลังกาย และการพักผ่อน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของเซลล์ และระบบภูมิคุ้มกัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือ วิธีการที่จะแบ่งปันนี้ไม่ได้ซับซ้อนหรือต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง แต่เป็นเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน และให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ลองมาดูกรณีของคุณป้าวัย 70 ปี ที่ดิฉันเพิ่งพบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เธอเคยเป็นนักเต้นรำในวัยหนุ่มสาว แต่หลังเกษียณ เธอแทบไม่ได้ขยับร่างกายเลย จนกระทั่งลูกๆ สังเกตว่าเธอเริ่มมีอาการหลงลืม ซึมเศร้าและกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่หลังจากที่เราได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามหลักการที่จะแบ่งปันนี้ ภายในเวลาเพียง 6 เดือน คุณป้าไม่เพียงแต่กลับมาเต้นรำได้อีกครั้ง แต่ความจำของเธอก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องโภชนาการ วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการรับประทานอาหารที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โปรตีนคุณภาพสูงและไขมันดี มีผลโดยตรงต่อการชะลอความเสื่อมของเซลล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมองและกล้ามเนื้อ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนรถยนต์ ถ้าเราเติมน้ำมันคุณภาพต่ำ เครื่องยนต์ก็จะเสื่อมเร็ว แต่ถ้าเราใส่ใจเลือกเชื้อเพลิงดีๆ ให้กับร่างกาย เซลล์ของเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เคล็ดลับที่ 2 คือการออกกำลังกายแบบผสมผสาน ไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียว แต่ต้องรวมการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วย งานวิจัยล่าสุดพบว่าการออกกำลังกายแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ แต่ยังกระตุ้นการสร้างสารเคมีในสมองที่ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ด้วย เคล็ดลับที่ 3 ที่มักถูกมองข้าม คือคุณภาพการนอน การนอนหลับลึกเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองมากที่สุด เหมือนกับการนำรถเข้าอู่ซ่อม ถ้าเราไม่ให้เวลาร่างกายได้ซ่อมแซมอย่างเต็มที่ ความเสื่อมก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ควร คุณลุงสมชายที่เล่าไปตอนต้น เมื่อก่อนนอนไม่เคยเกิน 4-5 ชั่วโมงต่อคืน คิดว่าอายุมากแล้วไม่จำเป็นต้องนอนมาก แต่หลังจากที่ปรับการนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมง และเข้านอนเป็นเวลา ร่างกายและสมองของคุณลุงก็ฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ เคล็ดลับที่ 4 คือการจัดการความเครียดผ่านการทำสมาธิหรือกิจกรรมผ่อนคลาย ความเครียดเรื้อรังเป็นตัวเร่งความชราที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่ง มันทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลในปริมาณสูง ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบภูมิคุ้มกันและการทำงานของเซลล์ ดิฉันมีคนไข้อีกท่านหนึ่ง คุณป้าวัย 68 ปี ที่เคยมีปัญหาความดันโลหิตสูง และนอนไม่หลับ หลังจากที่เริ่มฝึกหายใจแบบลึกและทำสมาธิวันละ 15 นาที ความดันของเธอก็เริ่มลดลง และการนอนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการมีกิจกรรมทางสังคม และการฝึกสมอง งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่ยังคงกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมน้อยกว่าถึง 40%แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ การเริ่มต้นควรทำทีละน้อย อย่าหักโหมจนเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องการออกกำลังกาย และที่สำคัญที่สุด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ๆ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว เรามาดูตัวอย่าง อย่างคุณป้าวัย 70 ปี ที่เพิ่งเล่าไป เธอเริ่มต้นด้วยการเดินเพียงวันละ 5 นาทีในบ้าน แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 10 นาที 15 นาที จนปัจจุบันสามารถเดินได้ครึ่งชั่วโมงต่อวัน และยังเพิ่มการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยการยกขวดน้ำเล็กๆ ในเรื่องอาหาร เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคราวเดียว คุณลุงสมชายเริ่มต้นด้วยการเพิ่มผักใบเขียวเข้าไปในทุกมื้อ แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนตอนนี้มื้ออาหารของคุณลุงเต็มไปด้วยปลา ถั่ว ผักหลากสี และผลไม้ตามฤดูกาล สิ่งที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ส่งผลต่อร่างกายในระดับเซลล์อย่างน่าทึ่ง งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยชั้นนำพบว่าการรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ร่วมกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ สามารถชะลอการเสื่อมของเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซมที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความชรา ลองนึกภาพว่าเทโลเมียร์เหมือนปลอกพลาสติกที่หุ้มปลายเชือกรองเท้า ถ้าปลอกนี้สึกหรอเชือกก็จะเริ่มรุ่ย แต่ถ้าเราดูแลให้ดี มันก็จะคงสภาพได้นานขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ DNA ของเราเมื่อเราดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง ในเรื่องการนอน หลายคนอาจคิดว่าแค่นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงก็พอ แต่ความจริงแล้ว คุณภาพการนอนสำคัญพอๆกับปริมาณ คุณป้าท่านหนึ่งที่มาพบดิฉันเมื่อเดือนที่แล้ว แม้จะนอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ยังรู้สึกอ่อนเพลีย เพราะการนอนของเธอถูกรบกวนด้วยแสงจากโทรศัพท์มือถือ และการดูทีวีก่อนนอน หลังจากที่แนะนำให้งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนอย่างน้อย1 ชั่วโมง และจัดห้องนอนให้มืดสนิท เย็นสบาย คุณป้าบอกว่าเธอรู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะนอนเท่าเดิม เรื่องการจัดการความเครียดก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานๆ หรือต้องเข้าคอร์สพิเศษ แค่การหายใจลึกๆ อย่างมีสติวันละ 5-10 นาที ก็สามารถลดระดับคอร์ติซอลได้อย่างมีนัยสำคัญ คุณลุงท่านหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เริ่มต้นด้วยการนั่งหายใจลึกๆ พร้อมนับ 1-10 ทุกเช้าก่อนทานยา หลังทำแบบนี้ ติดต่อกัน 3 เดือน ความดันของคุณลุงลดลงจนแพทย์สามารถลดขนาดยาลงได้สำหรับการฝึกสมอง ไม่จำเป็นต้องซื้อแอปพลิเคชันราคาแพงหรือเข้าคอร์สพิเศษ การทำกิจกรรมง่ายๆ เช่น เล่นเกมปริศนาอักษรไขว้ จดจำรายการซื้อของโดยไม่เขียน หรือหัดทำอาหารสูตรใหม่ๆ ก็เป็นการกระตุ้นการทำงานของสมองที่ดีแล้ว คุณป้าวัย 75 ปีท่านหนึ่ง หลังจากที่เริ่มเรียนวาดรูปออนไลน์ และพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มเรียน ไม่เพียงแต่ความจำจะดีขึ้น แต่อาการซึมเศร้าที่เคยเป็นก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเราดูแลสุขภาพครบทุกด้าน ผลลัพธ์ที่ได้จะมากกว่าการรวมกันของแต่ละส่วน เหมือนกับการประกอบจิ๊กซอว์เมื่อทุกชิ้นลงตัว ภาพรวมที่ได้จะสวยงามและสมบูรณ์มากกว่าที่คาดคิด คุณลุงสมชายที่เล่าไปตอนต้น หลังจากที่ปฏิบัติตามทั้ง 5 เคล็ดลับอย่างต่อเนื่อง 6 เดือน ไม่เพียงแต่อาการอ่อนเพลียหายไป แต่ยังพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดที่เคยสูง ก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ ความดันโลหิตดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้นอย่างมาก แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญ ที่ดิฉันต้องเน้นย้ำ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว การเริ่มต้นโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะแต่ละคนมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน เช่น คุณป้าท่านหนึ่งที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม การออกกำลังกายในน้ำอาจเหมาะสมกว่าการเดินบนพื้นแข็ง หรือผู้ที่มีโรคหัวใจ อาจต้องระวังเรื่องความหนักของการออกกำลังกายเป็นพิเศษ ในเรื่องอาหาร ผู้ที่เป็นโรคไตควรระวังการรับประทานโปรตีนมากเกินไป ผู้ที่เป็นเบาหวานต้องระมัดระวังเรื่องผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง แม้จะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติก็ตาม คำถามที่ดิฉันมักได้รับบ่อยๆ คือ เริ่มต้นตอนนี้จะสายเกินไปไหม คำตอบคือไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการดูแลสุขภาพ ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ดิฉันเคยมีคนไข้อายุ 82 ปี ที่เริ่มต้นออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนอาหารหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน ภายในเวลา1 ปีน้ำตาลในเลือดของเขาลดลงจนแทบไม่ต้องใช้ยา และที่น่าประหารลาใจที่สุดคือเขาสามารถกลับไปเล่นกับหลานๆได้อย่างกระฉับกระเฉงเหมือนตอนอายุ 60 ก่อนที่จะจบวันนี้ดิฉันอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ การชะลอวัยไม่ใช่เรื่องของการหาวิธีหยุดเวลา แต่เป็นเรื่องของการทำให้แต่ละวันที่ผ่านไปมีคุณภาพมากที่สุด การมีสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงการไม่มีโรคภัยเท่านั้น แต่หมายถึงการมีพลังและความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ลองเริ่มต้นวันนี้ด้วยการเลือก1ใน 5 เคล็ดลับที่เราคุยกันไป อาจเป็นการเดินเพียง 5 นาที การเพิ่มผักใบเขียวในมื้อเช้า การฝึกหายใจลึกๆสักครู่ก่อนนอน หรือการโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความพยายามครั้งใหญ่ แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่คุณลุงสมชายบอกกับดิฉันว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ ในวิดีโอหน้าเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคการนอนหลับให้มีคุณภาพโดยเฉพาะ เพราะนี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในการชะลอวัยที่หลายคนมักมองข้าม ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ดิฉันอยากรู้ว่าความรู้เรื่องการชะลอวัยนี้จะเดินทางไปถึงที่ไหนบ้าง และอย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อที่พวกเขาจะได้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะ มาดูรายละเอียดของแต่ละเคล็ดลับกันให้ชัดเจนขึ้น เริ่มจากเรื่องโภชนาการ การรับประทานอาหารที่เหมาะสม ไม่ได้หมายถึงการอดอาหารหรือทานแต่ผักอย่างเดียว แต่เป็นการเลือกอาหารที่มีประโยชน์ในสัดส่วนที่เหมาะสม อาหารที่ควรเน้นได้แก่ ปลาที่มีไขมันดี เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน ผักใบเขียวเข้ม เช่นคะน้า ผักโขม บรอกโคลี ผลไม้ตามฤดูกาลโดยเฉพาะเบอร์รี่ต่างๆ ถั่วและเมล็ดพืช ธัญพืชไม่ขัดสี คุณป้าท่านหนึ่งที่ดิฉันดูแลอยู่ เริ่มต้นด้วยการแค่เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง และเพิ่มปลาทูในมื้ออาหาร 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หลังจาก 3 เดือน น้ำตาลในเลือดของเธอลดลง และที่น่าประหลาดใจคือ ผิวพรรณก็ดูสดใสขึ้นด้วย เรื่องการออกกำลังกายสิ่งสำคัญคือต้องผสมผสานระหว่างการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เดิน ว่ายน้ำ หรือเต้นรำ กับการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ คุณลุงวัย 68 ปีท่านหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเดินรอบสวนสาธารณะใกล้บ้านวันละ 10 นาที ร่วมกับการยกขวดน้ำขนาด 1 ลิตร ทำท่าง่ายๆ หลังจาก 2 เดือน เขาสามารถเดินได้ 30 นาทีโดยไม่เหนื่อย และกล้ามเนื้อแขนขาก็แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องการนอน นอกจากจำนวนชั่วโมงแล้ว คุณภาพการนอนก็สำคัญมาก วิธีที่ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ได้แก่ จัดห้องนอนให้มืด เย็น และเงียบ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน1 ชั่วโมง ทำกิจวัตรก่อนนอนเป็นประจำ เช่น อาบน้ำอุ่น ดื่มนมอุ่น อ่านหนังสือเบาๆ พยายามเข้านอนและตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน หลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่าย คุณป้าวัย 72 ปีท่านหนึ่ง หลังจากที่เริ่มทำตามคำแนะนำเหล่านี้ เธอบอกว่าไม่เพียงแต่นอนหลับดีขึ้น แต่ตื่นมาก็สดชื่น ปวดเมื่อยน้อยลง และความจำก็ดีขึ้นด้วย การจัดการความเครียดสามารถทำได้หลายวิธี ฝึกหายใจลึกๆ ทำสมาธิง่ายๆ ฟังเพลงที่ชอบ ทำงานอดิเรกที่ผ่อนคลาย พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว คุณลุงท่านหนึ่งเลือกวิธีฟังเพลงเก่าๆที่ชอบวันละ 15 นาที พร้อมกับหายใจลึกๆ หลังจากทำแบบนี้ติดต่อกัน1 เดือน ความดันโลหิตของเขาลดลงอย่างชัดเจน การฝึกสมองและการมีกิจกรรมทางสังคม เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป กิจกรรมที่แนะนำ 6. เล่นเกมปริศนา เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พบปะพูดคุยกับเพื่อน เข้าร่วมชมรมหรือกลุ่มกิจกรรม ทำงานอาสาสมัคร คุณป้าวัย 75 ปีท่านหนึ่ง เลือกเข้าชมรมทำอาหาร นอกจากจะได้เรียนรู้สูตรใหม่ๆแล้ว ยังได้เพื่อนใหม่และที่สำคัญ คือความจำของเธอดีขึ้น จากการต้องจดจำส่วนผสม และขั้นตอนการทำอาหาร การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนมากเกินไปที่จะทำพร้อมกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในคราวเดียว เริ่มจากสิ่งที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุดก่อน เมื่อทำจนเป็นนิสัยแล้ว ค่อยเพิ่มสิ่งอื่นๆ คุณลุงสมชายเริ่มต้นด้วยการเดินวันละ 5 นาที หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มเป็นการเดินเร็ว และเพิ่มการยกน้ำหนักเบาๆ เมื่อรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วจึงค่อยปรับเรื่องอาหารและการนอน จนในที่สุดก็สามารถทำได้ครบทุกด้าน สิ่งสำคัญคือต้องอดทนและให้เวลากับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน จะได้เรียนรู้วิธีดูแลสุขภาพที่ถูกต้องด้วย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จะได้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน ดิฉันหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน และจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกๆวัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องสำคัญที่ต้องจำไว้คือการทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ดีกว่าการรีบร้อนและท้อแท้ เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความท้าทาย ความสำเร็จเล็กๆ จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไป พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดเกี่ยวกับการนอนหลับให้มีคุณภาพในครั้งหน้า ดิฉันหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่คุณภาพชีวิตคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเอง เหมือนที่คุณลุงสมชายบอกกับดิฉัน ในการตรวจครั้งล่าสุดว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ถ้าผมรู้แต่แรกว่าการเปลี่ยนแปลงง่าย ๆ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ขนาดนี้ ผมคงเริ่มทำตั้งนานแล้ว อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเกี่ยวกับเทคนิคการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ ดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่าการเริ่มต้นดูแลสุขภาพไม่มีคำว่าสายเกินไป เริ่มจากสิ่งเล็กๆวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตในวัยหลัง 60 สามารถมีคุณภาพและความสุขได้มากกว่าที่คิด พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ